เรื่องวิ่งไม่ใช่อยู่ๆมีเงินก็ไปซื้อรองเท้ามาวิ่ง
อืม
มีเงินต้องไปให้หมอตรวจให้ดีก่อน เรื่องที่หนึ่งเลยครับ เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ
ฮะ
เวลาที่ผมจะทำงานกับใคร เรื่องที่เราควรคำนึงถึงมากที่สุดคือ ความปลอดภัยในชีวิตของนักวิ่ง
อืม
เป็นเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องแรก
ไม่ใช่ความสำเร็จในการวิ่ง คุณอาจจะเก่งในสนาม แต่คุณสูญเสียอวัยวะ ร่างกายทำงานผิดปกติ ไม่คุ้มไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้ม
เพราะนั้นข้อที่หนึ่งเวลาที่เราจะทำงานเรื่อง coaching safety ครับ
safety
safety แล้วค่อยว่าเรื่องอื่น
โอเค
ถ้าถ้าจะทำงานร่วมกัน พี่ไปวัด อี เค จี มาก่อนวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ผิดปกติ วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติอยู่หรือเปล่า อย่างน้อยก็ save ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเป็นคำแนะนำเบื้องต้นที่ทุกคนควรทำเนาะ
ผมพูดทุกครั้ง
อืม
วัดซะก่อน
เพราะเกิดไป test จะเป็นอะไรมาก็ไม่โอ้โห พี ซีอาร์
แล้วแล้วไป
test
test วี ซี อาร์ อยู่ๆไป test วี ซี อาร์
เออ
โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมี
แฝงอยู่เนาะ
โรคโรคหัวใจโรคหลอดเลือดแฝงอยู่อันตรายจะตาย
มันจะเสียใจกันเนาะก็
เพราะฉะนั้นเรื่องวิ่งไม่ใช่อยู่ๆมีเงินก็ไปซื้อรองเท้ามาวิ่ง
อืม
มีเงินต้องไปให้หมอตรวจให้ดีก่อน แล้วจึงเริ่มซื้อรองเท้าวิ่ง
อ่าใช่ ก่อนไปหาก่อนไปซื้อรองเท้านะครับทุกคนไปไปจ่ายตังค์ให้หมอ
test อย่างน้อยอย่างน้อยก็
test
อี เค จี Electrocardiogram
โอเค
การวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ